สวัสดีครับ ผมจีนนะครับ ผมก็เป็นพนักงานออฟฟิศของบริษัทแห่งหนึ่ง ก็ ผมมีอาการหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นมาได้สักประมาณ2-3 ปีแล้วครับ ตัวผมเองเนี่ยก็คือเวลาทำงานก็จะ ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน ใช้ตอบอีเมลคุยกับลูกค้า แล้วเวลาพอ ลุกขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำจะไปทานข้าว ผมจะรู้สึกว่า มันวูบๆมันมืดๆเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันเป็นอะไร แต่ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเองพักผ่อนน้อย หรืออะไร แต่พอมันนานเข้าไปเรื่อยๆ ผมเริ่มกังวล ต้องบอกก่อนเลยตัวผมเนี่ยไม่ชอบเลย ไม่ชอบที่จะไปโรงพยาบาลเลย ผมก็เลยปรึกษาน้องชาย น้องชายเขาก็ให้คำแนะนำมา ก็คือเขาให้อาหารเสริมผมมา ซึ่งเป็นของยี่ห้อ Avery ตั้งแต่ผมได้ทานเข้าไป ผมรู้สึกว่า อาการวูบอาการหน้ามืดหลังจากที่ทำงาน มันน้อยลง ผมก็เลยโอเค ลองทานต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนเนี้ยเข้าสู่เดือนที่ 4 แล้วที่ผมทาน มันดีมันโอเคเลย มันทำให้ผมไม่มีอาการแบบเดิมเลย มันทำให้ความ มั่นใจของผมในการที่จะไปไหนทำอะไรเนี่ยมันดีขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องมากังวลไม่ต้องมากลัวแล้วว่า เดี๋ยวลุกไปเราจะเป็นอะไรไหม เราลุกไปมันจะวูบเราจะมืดหน้ามืดล้มลงไปเนี่ย มันทำให้ผม มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น แล้วก็สุขภาพของผมมัน รู้สึกมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น มันดีขึ้นเยอะครับ